สวัสดีนะครับ คลิปนี้สปอนเซอร์จาก ACK เติมเกมราคาถูกนะครับ ใครสนใจเติมเกม Ranger ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัย 100% โดยผมเองนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ลิงก์ description นะครับ ใครที่ใช้บริการเสร็จแล้วอย่าลืมบวก1ให้ด้วยนะครับ จุ๊บๆ
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC นะครับก็ในคลิปนี้นะครับผมจะมาตามหาตัวละครมูลหุ่นไล่กากันต่อนะครับแล้วก็จะมาเปิดเกียร์กันสัก200 Ruby นะครับก็อย่างที่ผมเคยทำคลิปบอกไปนะว่าเกียร์เนี่ยไม่ค่อยน่าสนใจนะครับแต่ ID ที่ผมมาเปิดเนี่ยมันคือ ID ที่เราเก็บเพชรแค่200เราอาจจะเปิดเล่นทีละ ที2ทีถ้าได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวค่อยเก็บไปรอเปิดเดือนหน้านะครับผมอ่ะก็ ID แรกมี2 ID นะ ID แรกอยู่กันใน ID คาราเมลนะครับก็ ID นี้ อยากได้เกียร์เหมือนกันนะครับ ได้ห่วงยางดีเลยนะครับหรือว่าได้ตัวเกียร์ใหม่ก็ได้นะใส่ไว้พี8ดาวเห็นออกกันดีจัดนะครับเปิด Ranger ก่อนนะครับมีตั๋วอยู่51ใบนะฮะก็ ผมขอเปิดตู้นี้แล้วกันเนาะเพราะว่า ผมอยากได้มูลหุ่นไลกามากกว่านะครับผมมา50ใบ ได้ไม่ได้ <laughs> ได้หรือไม่ได้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ โอเค5ใบแรก ออกหน่อยลูก มา โอ้โห ครบรอบ8ปีนะครับ มือกีตาร์มูลนะตัวนี้ใช้ไม่ได้เรื่องนะไม่ต้องเอามาสะสมแล้วกันเนาะเอาไปย่อยก็ได้แต่ไม่ต้องปั้นนะครับไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะฮะ ตัวที่2นะครับตัวอะไร มา โอ้โหตัวนี้ผมเคยทำ P100 ไปแล้วนะ <laughs> ไปดูคลิปกันได้นะทำ P100 นะไปฟาร์มด่านเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้นะครับ ตัวต่อไปนะครับไม่ได้นับจำนวนละนะครับเปิดให้หมด50ใบแหละมา ปึ๊บโอ้โหทหารยำไม้ขาประจำนะโอ้โห <laughs> อะไรเนี่ยนะครับโอ้โห คือมันเป็นตู้ไม่ buff ด้วยนะก็ ผมมีความเชื่อเนาะว่าเปิดตู้ buff เนี่ยมันจะออกเนาะ ตู้แบบนี้ผมแบบมองว่ามันออกยากนะผมมองว่าออกยากนะครับก็ จะไปชอบเปิดตู้ buff นะฮะแต่ตู้ buff มันหมดไปแล้วเนาะก็เปิดตู้นี้ไปเพื่อออก มาลูกโอ้โหแซลลี่ปืน shotgun นะครับตัวนี้ก็เป็น damage ไม้พอใช้ได้ นะพอใช้ได้นะครับแต่ก็ เล่นตัว collabo ดีกว่านะไปหาพวก collabo ใหม่ๆดีกว่า น่าจะดีกว่านะครับ โอ้โหเจมนักเวทอะเดี๋ยวอีก20ใบแล้วเปิดตู้บนดีกว่า <laughs> คือตู้นั้นแล้วเปิดแล้วไม่ออกเลยนะต้อง30ใบเดี๋ยวมาเปิดตู้บนกัน4รอบนะ ว่าจะได้หรือเปล่า มา ปึ๊บ โอ้โหวาวช็อตเค้กนะฮะ ไป มา โอ้แชมเปญ มา โอ้หมูป่า มา โอ้เกลือจัดเลยนะครับผมนะ50ใบอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดเกียร์กันบ้างนะโอ้โหสัก200 Ruby นะไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่านะเห็นโอ้โหไอบอลชายหาดนี้ได้กันเยอะมากเลยนะอยากได้กับเขาบ้างนะผมเปิดตอนประมาณช่วงเย็นๆนะอ่ะช่วงเย็นๆนะตอนนี้ที่เปิดอยู่ได้ไหมปั๊บโอ้โหขวานลมมาทำไม โอ้ย อันนี้ใช้ได้อยู่นะครับปืนลีโอนาร์ดนะไปหาตัวใส่ได้อยู่ โอ้ยโอ้โห ปืนฉีดอันนี้มัน อย่างที่ผมเคยบอกนะเกียร์เนี่ยมันดีไหมมันก็ดีนะแต่ผมว่าคาถาคริสต์มาสดูดีกว่านะอ่ะเดี๋ยวไปหาตัวใส่กัน โอ้โหได้7ดาวมา2ชิ้นนะได้ปืนนะ โจมตีกายพลังชีวิตใช้ skill กับ ปืนฉีดน้ำโอ้โหว่องไว2ชิ้นเลยคือปืนฉีดน้ำอ่ะอย่างที่ผมบอกอ่ะเนาะว่าถ้าเปิดเดือนเนี่ยมันจะมีโอกาสออกพวกเกียร์แบบเนี้ยเนาะมันแบบบางทีเราไม่สามารถคลอนเราไม่สามารถบังคับได้ว่าเอ้ยผมเนี่ยอยากได้เกียร์เนี่ยสมมติว่าผมเปิดเดือนเนี่ยมันมีทั้งหมด เกียร์7ดาวมันมี3ชิ้นเนาะผมอยากได้ชิ้นเนี่ยเราไม่สามารถ control ให้มันออกอันนี้ได้มันแล้วแต่เกมจะให้มาผมได้อันนี้มาซึ่งอันเนี้ย เอาไปใส่ตัวบินได้ แต่มันมีข้อเสียตรงอัตราใช้ skill เนาะตัวบินมันไม่ควรใช้ skill บ่อยนะครับ ก็ ค่อยไปหาตัวใส่กันแต่ผมอาจจะเอาไปใส่พวกตัวบินนะฮะประมาณนั้นไปเดี๋ยวมาลองใส่กันคือ ID นี้นะครับผมมี นี่นะ <laughs> นี่นะมีบากิมีเลมนะครับก็เดี๋ยวใส่ให้ตัวละครเลมไปเลยแล้วกันเนาะปืนเลียวนาดใส่ไปเกียร์ไม่มีเลยนะฮะเรียกว่าเกียร์ไม่มีเลยดีกว่าได้มา2ชิ้นก็ เสริมทีมแล้วกันเนาะ เสริมทีมเฮ้ยถือว่าเกียร์ได้อยู่นะ ได้อยู่200ได้7ดาว2ชิ้นนะคุ้มนะครับคุ้มนะครับคุ้มอยู่นะครับ โอเคอ่ะผมอัพไปเลยนี้ผมไม่ต้องการนะครับ อ่ะนี่นะครับ เลมเราก็จะโหดขึ้นนะครับส่วนออฟ4เอาเป็นปล่อยตัวก็ได้นะ เอาเป็นปล่อยตัวก็ได้ครับผมปล่อยตัว คือของน่าจะเยอะจัด ID นี้ไม่มีเกียร์เลยนะคัมภีร์ก็น่าจะเยอะเคียวก็น่าจะเยอะนะ แบบสะสมไว้อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะได้ปล่อยตัวแล้ว โอเค แล้วก็อัพอ่ะแบบนี้เลยนะครับผม อ่ะผมอาจจะแบบ อยากได้ค่าปล่อยตัวสูงๆหน่อยโอ้โห ทีเดียว 18% โคตรคุ้มอ่ะคุ้มจริงนะอ่ะมาเดี๋ยวดูเรื่องปืนนะปืนใช่ไหม ผมมีว่องไวอีกอันนะผมใส่ให้ บากิแล้วกันนะไป ใส่ให้บากินะฮะมันได้มา2ชิ้นนะอ่ะไป ใส่ไปคือเกียร์มันไม่ค่อยดีเนาะใส่คาถาคิดมันก็ดูดีกว่านะแต่แบบใส่ให้บากิไปเถอะมันเป็น7ดาวเดี๋ยวเอาออฟ4เอานะครับ อัปเกรดมา อัปเกรดนะครับผม นี่อุ้ยดีนะดีนะดีนะรู้สึกตื่นเต้นยังไงก็ไม่รู้ <laughs> อ่ะ max เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคอันนี้เหมือนเดิมนะครับเอาออฟปล่อยตัวนะครับปล่อยตัว ปล่อยตัวปุ๊บ ปุ๊บปล่อยตัวปล่อยตัว โอ้โหไม่ออกนะก็ได้เกียร์มาเสริมก็ถือว่าทีมน่าจะดูดีขึ้นนะครับอ่ะ เฮ้ยปล่อยตัวหน่อยลูก โอ้โหปล่อยตัวไม่ออก ระยะไม่เอาปล่อยตัว เนี่ย 17.4 อันนี้ถือว่าเยอะนะไม่ต้องไอ้นี่ละเนาะถ้าอัพ max มันจะเป็น 17.4 ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับมาเรียบร้อยโอเค ID นี้ก็ได้เกียร์มา2อัน Ranger ยังไม่ได้นะครับไปเดี๋ยวเราไปสุ่มกันอีก ID หนึ่งนะครับผมโอเคนะครับผมนะก็อยู่กันใน ID โคตรแสงนะครับมาก็เดี๋ยวเรามาเปิดหา Ranger กันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะมาเปิดเกียร์กันอีกสักหนึ่งรอบเนาะมี200 Ruby พอดีด้วยอ่ะมีตั๋วอยู่45ใบนะครับก็ ไม่ถึง10รอบเนาะ9รอบ9รอบนะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะออกไหมนะเดี๋ยวผมจะเปิดตู้นี้สัก25ใบเนาะอีก20ใบเดี๋ยวเราเปิดตู้นี้กันนะครับมา เปิดตู้รวมนะเพื่อมูลหุ่นไลกาออกนะ ID โคตรแสงนะครับก็น่าจะไม่มีกบปั้นแหละแต่ก็สะสม <laughs> คือตัวแสงมืดเยอะมากนะแต่กบมงมีน้อยนะฮะโอ้โห แคทเปียมูลมาทำไมนะฮะ <laughs> มาทำไมไม่ต้องการนะ มานะครับมูลหุ่นไลกาออกมามูลหุ่นไลกามา ปึ้งโอ้โหนักข่าวมาทำไมเนี่ยนักข่าว <laughs> มา ปึ๊บอะไรเอ่ย โอ้โหบาฮูฝึกท้อเลยนะครับ จังหวะกดอ้าปากนะ มาจังหวะกดอ้าปากแล้วกดนะครับ ปึ๊บ โหอินเดียไปเร็วๆเลย <laughs> โอ้แซลลี่เต้นแซบูบ้าอะไรเนี่ยมันเป็นตัวภาคพื้นเดือนไอ้ไวทูชีหรือเปล่า แซลลี่ลำโพงอะไรเงี้ยเนาะ คือมันใช่ไม่ค่อยดีนะผมมองนะ ไม่ค่อยดีอะนะครับผมว่า Ranger ภาคพื้นที่ใช้ดีตอนนี้ก็จะมีดาวินชี ดาวินชีมูลตัวตลกยังพอเห็นคนใช้นะครับดาวินชีมูลตัวตลกแล้วก็จะเป็น มูลชลวัน แล้วก็จะเป็นตัว ล่าสุดอะนะครับก็คือเนี่ยแหละแซลลี่รองเท้านะที่ผมรู้สึกว่ามันใช้ดีนะ ผมมงอัปลักษณ์ ส่วนตัวภาคพื้นดีๆอื่นๆไม่ค่อยมีนะนะพอเห็นอยู่สำหรับแซลลี่สายว่องไวไม่ใช่แซลลี่ดิเจสสิก้าสายว่องไวนะเจสสิก้าบัตเต็ดเนี่ยพอเห็นอยู่เหมือนกันนะ โอ้โห อันนี้ครบรอบ 9 ปีป่ะใช่ไหมแคชเชอร์เนี่ยมูนเนี่ยไอที่มันมาช่วงแซลลี่พิชเชอร์เนี่ยคือมาออกตู้นี้ผมงง <laughs> ครบรอบเมื่อ9 ปีนะ นี่นะคือข้อดีของเรนเจอร์ภาคพื้นเนี่ย ข้อดีของเรนเจอร์เดินปกตินะคือถ้าแบบ มันหมดรอบไปแล้วอ่ะ ถ้ามันเป็นท่าปกติมันก็ยังอยู่ในตู้เนาะมันก็จะออกมาแบบนี้นะครับผมนะก็แต่มันใช้ไม่ได้เนาะแต่ก็ถ้าใครเปิดไม่ได้ตัวนี้จริงๆก็เดี๋ยวแบบนี้แหละนะครับพอไปเดือนหน้าๆมันอาจจะมี rate ปรับออกง่ายมากขึ้นหรือเปล่านี่ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับมาเดี๋ยวมาเปิดเกียร์กัน200 Ruby นะครับได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับก็ มาเมื่อกี้ได้7ดาวไป2ชิ้นนะครับ ID โคตรแสงก็อย่าไปยอมเขานะครับ8ดาวออกมาเลยก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นห่วงยางเป็ดมาเลยก็ได้นะID นี้แทงเยอะอยากได้ห่วงยางเป็ดนะ คือมีแต่ตัวแทงทั้งนั้นเลยนะครับกระบี่มาแล้ว โอ้โหเสื้อ โอ้แซ่ โอ้เสื้อแซ่โอ้ย โอ้โห โอ้โหเสื้อชูชีพ8ดาวโคตรดี เฮ้ย ผมฝันไปหรือเปล่าเนี่ย ฝันไปหรือเปล่าโอ้แต่มันเป็นสายว่องไวอะดิออฟซี่อะแต่อันเนี้ยคือดีนะดีพอๆคือดีแบบพอๆกับไอ้นี่เลยนะครับ ดีพอๆกับตัวห่วงยางเป็ดเลยนะครับห่วงยางเป็ดตรงเนี้ยมันแค่เป็นสายพลังแต่เนี้ยเป็นว่องไวคือไอดีนี้ผมอยากได้พลังไงประเด็นนะครับ คืออยากได้พลังอะนะครับแต่ออกมาก็เอาไหมเอา <laughs> 200 ออกมาเอานะครับคือว่องไวโอ้โหแล้วมีด้วยนะตัว นี่ไง มูลไกลทองนะครับ แต่คือไม่มีโดนแน่นอนว่ะ <laughs> ก็เอาไปค่อยว่ากันเนาะเอามาดูเกียร์หน่อยนะครับคือมันดีนะ นี่ เพิ่มอัตราการใช้ทักษะด้วยนะครับผมนะก็ ถอดมา โอ้โหเสื้อชูชีพว่ะ อ่ะ ออฟ4นะครับมันได้ไหม นี่ไงเพิ่มอัตราแม่นยำของทักษะได้ด้วยนะครับอันนี้มันเพิ่มแม่นยำโอ้โหใส่กับบาวไก่ทองได้ด้วยนะ เพราะว่าไก่ทองมันเพิ่มแม่นยำทักษะนี่เพิ่มแม่นยำทักษะพอดีเพิ่มไปอีกนะครับก็ อ่ะเดี๋ยวอัปเกรดให้ดูกันเลยดีกว่าเนาะโอ้โหมันไม่ใช่วันอัพด้วยวะ วัตถุดิบจะพอไหมอ่ะ <laughs> วัตถุดิบจะพอไหมนะครับเอางี้ก่อนดีกว่า โอ้โหเสื้อชูชีพออกว่ะคืออันนี้ดีนะเป็นเกียร์8ดาวที่ผมมองว่าดีที่สุดแหละนะครับ ดีที่สุดนะครับดีที่สุดจริงๆแล้วคือมาออกใน <laughs> มาออกในเขาเรียกอะไรนะมาออกในตู้แบบบัฟบอลชายหาดกับไอ้นี่เนาะห่วงยางเป็ดน้องงงเหมือนกันนะฮะ อ่ะ โอเค max ปุ๊บนะครับแล้วก็ เราจะอัพข้ามขีดจำกัด นี่ปุ๊บ แล้วก็จะเป็นตัว skill บวกนะ skill บวกใส่ไปเลยเกียร์นี้ดีใส่ max เลยครับผม เกียร์นี้ดีผมอัพ max เลยนะฮะ max หมดนะครับ เดี๋ยวมาสลับ option กันมี option อะไรบ้างปล่อยตัวลดแร่นะครับความเร็วเคลื่อนที่ด้วยความที่ Ranger ตัวเนี้ยแร่น้อยอยู่แล้วนะครับ แร่น้อยอยู่แล้วนะครับแร่น้อยอยู่แล้วผมก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ อะไรขนาดนั้นนะครับก็เอาเป็น ออฟปล่อยตัวก็ได้เนาะอันนี้เนาะ จะเอาเป็นปล่อยตัวก็ได้นะครับโหแต่เกียร์ช่องแรกคือกระปกมาก <laughs> กระปกมากนะเอาเป็นเดี๋ยวเอาเป็นปล่อยตัวก็ได้นะครับเดี๋ยวช่องท้ายเราจะเอาเป็นลดแร่ก็ได้นะ ลดแร่ก็ได้หรือจะ control แบบไหนก็แล้วแต่เราเนาะ นี่นะครับปล่อยตัว 17.8 อ่ะส่วนอันนี้ก็เอาเป็น คือเอาจริงเนี่ยแร่900มันไม่เยอะอยู่แล้วนะครับก็ใช้อย่างนี้ก่อนก็ได้นะครับ หรือเพื่อความสบายใจอ่ะอุ้ย เพื่อความสบายใจเอาอันนี้เป็นลดแร่ก็ได้นะฮะมันจะได้แบบ มันมีลดแร่ป่าวะ มีดินะครับ มีลดแร่นะตกใจนึกว่าไม่มี <laughs> เพื่อความสบายใจนะครับเอาเป็นลดแร่ดีกว่านะครับผมเป็นคนชอบลดแร่เนาะกับปล่อยตัวไว เฮ้ย โอ้โหไม่มาเลย ไม่เป็นไรคัมภีร์เยอะนะครับ ID ประมาณเนี้ยแบบคือมันเปิดไม่ค่อยได้อยู่แล้วนะครับก็โอ้โห ตึงเลยนะเดี๋ยวรอช่องแรกก่อนนะรอก่อนนะรอก่อนโอเค เอาโอเคนะครับผมก็คลิปนี้ประมาณนี้นะโอ้โห300แตกว่ะเกียร์8ดาวออกนะครับก็โคตรแสงก็เริ่มจะเกิดละโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ไว้เจอคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ